สวัสดีจ้า สวัสดีคาวแลง เฮ็ดหยังพ่อใหญ่ โอ้ ขาเหล็ก อันนี้อยู่ในช่วงการเฮ็ดกายภาพหัดย่างเด้อพี่น้อง เป็นไดอ้าย สู้ๆ ยิ้ม <laughs> สู้ๆ ออกกำลังกายได้ไปอาบน้ำ อันนี้ขา เดี๋ยวหัดย่างละพี่น้อง อันนี้ขาที่พ่อใหญ่ต้องย่างให้มันได้แหละ เดี๋ยวพาไปเที่ยวนะอ้ายเนาะ เดี๋ยวพาไปเที่ยว สวัสดีคาวแลงนะพี่น้องเอ้ย เนี่ยล่ะชีวิตเฮา สู้ๆ กันไป เดี๋ยวสะพินเฮ็ดกับข้าวมากินข้าวนำกันเด้อจ้า หัดเดินหัดย่างล่ะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวก็ออกข้างนอกได้ อ่ะ ย่างมาพ่อใหญ่ โอ้นะ พี่น้อง แล้วก็ใส่ไม้เท้าบ่พ่อ ไม้เท้าใช่ไหม เดิน นะ ย่างอยู่ในบ้านพักกันพี่น้อง เดินแล้วก็นั่งเถอะ ทันเถอะกัน พักสักกัน พักสักกัน อันนี้คืออีกอุปกรณ์อีกอันนึง นี่พี่น้อง โอ้ เก่งแล้วพ่อ เก่งแล้วพ่อใหญ่ เก่งแล้ว เออ ว่ะ เมียปะ เมียปะ ยิ้มนะครับ สู้ๆ ยิ้มนะครับ สู้ๆ สิลงมาหยังล่ะ ฮะ สิลงมาหยัง ลงมาคือสิมาเก่งแท้ท่าน อ่ะ พ่อใหญ่เอาขาลงมาดิ สิมาตำบักหุ่งซอยข่อยวะ พี่น้อง เมนูกำลังสิจัดให้ กินข้าวแลง อันนี้สิเป็นแอปเปิ้ล แอปเปิ้ลพ่อใหญ่กินข้าวแลงพี่น้อง แอปเปิ้ลกินข้าวแลง เนี่ยแอปเปิ้ล จะมาส่องเบิ่งหยัง <laughs> จะมาส่องตู้เย็นเฮ็ดหยัง <laughs> เดี๋ยวหนูสิตำบักหุ่ง ฮะ มาสำรวจนะ <laughs> มาสำรวจครัววะ เออ เดี๋ยวแม่ครัวจัดออกไปให้ เบย เดี๋ยวคือสิมาอันนี้แท้มื้อเนี่ย พ่อใหญ่ อ่ะ กลับไปแล้วพี่น้อง กลับไปแล้ว เอา สู้ๆ ท่าน มาสำรวจ นี่แหละ เดี๋ยวสะพินกะสิพาลาวกินข้าว สิพาพ่อใหญ่กินข้าว อ่ะ หันมาแหมครับ หันมาแหมครับ นี่พี่น้อง กะสิใช้อุปกรณ์พยุงโตนำ แล้วกะเดี๋ยวให้ได้ขาที่มันอันนี้ ไอ้ที่หยังกะหล่อเป็นรูปขานะพี่น้อง กะเดี๋ยวสิให้ลาวออก ให้พ่อใหญ่เนี่ยออกไปย่างอยู่สนามเด็กเล่น พี่น้อง ดูแลสุขภาพไว้เด้อจ้า อันนี้ก็ปีกว่าแล้วนะพี่น้อง ปีกว่าแล้วนะ พ่อใหญ่ที่เป็นมานี่จ้า จนได้ตัดขา เดี๋ยวสะพินสิไปตำส้มตำ เดี๋ยวสิพากินข้าวเนาะ กินข้าวนะท่าน มาพี่น้อง เดี๋ยวสิพาตำบักหุ่ง ตำมะละกอ อันเนี้ย บักนาวเนี่ย มะนาวแบบ มะนาวเหมือนกับเมลอนนะพี่น้อง อันนี้เฮาเก็บมาจากบุญศรีฟาร์มจ้ะ มาจากสวนที่ยโส อันนี้ก็พิจิตร แป้นพิจิตรพี่น้อง อันนี้ก็มาจากสวนเฮาคือกัน สวนยโสคือกันพี่น้อง เดี๋ยวสะพินสิพาตำ ตำส้มตำแซ่บๆ เด้อพี่น้องเด้อ หน้าตาสีสันก็จะอยู่ประมาณนี้แหละพี่น้อง เดี๋ยวเฮาตักใส่จานให้เบิ่งเด้อ ตำแล้วแล้วพี่น้อง หน้าตาก็สิอยู่ประมาณนี้เนาะ เด้อพี่น้อง ส้มตำ ส้มตำสะพิน น่ากินบ่พี่น้อง เห็นชัดบ่ สะพินบ่ค่อยมักน้ำส้มตำปานใดเด้พี่น้อง สะพินเอาพอดีพอดี เนี่ยจ้ะ เดี๋ยวเฮาก็สิไปกินกับทอดปลา ตอนนี้หน้าตาของทอดปลาเฮาก็สิเหลืออยู่ประมาณนี้พี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้คราวแรกสะพินสิกินส้มตำ มาจ้ะ มาแซ่บนำกันพี่น้อง กะบ่มีหยังหลายเนาะ ทักทายกันส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ ที่รับชมกันจ้า สวัสดีค่ะ